สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับ ก็วันนี้เราพานามาตกปลายังหมายบ่อดินคลอง8ลำลูกกานะครับผม ก็เป็นบ่อเหมานะครับค่าคัน250เราก็ลงไปละคันเดียว วันนี้มาไกลครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานไหม ก็ ปกติก็เขาก็ ผมเห็นเขาโพสต์ก็ได้ตัวกันอยู่นะครับผมแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะ ปลาเขาลงใหม่ก็ส่วนมากก็จะเป็นยี่สกปลานิลครับ ไซส์แว้นๆไซส์2 โล 3 โลเงี้ยครับปลายี่สก ก็เดี๋ยวยังไง เรามารอลุ้นกันครับผมว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อกันก่อนนะครับผม นี่นะครับนานา สภาพบ่อก็ประมาณนี้ครับก็เป็นบ่อประมาณเขาบอกว่าประมาณ3 ไร่นะครับผม เขา ก็จะมีพวก ปลาสวายปลานิลปลายี่สกปลาหมอตะกับอะไรเงี้ยครับ ก็ที่นี่จะมี2บ่อนะครับจะมีบ่อล่างนู้น อันนั้นบ่อ300 ไร่ครับก็ค่อนข้างใหญ่ครับ นั้นก็ลงได้เหมือนกันครับเป็น ค่าคัน คันละ60ครับ2 คัน 100ก็ที่นู่นก็เป็นบ่อเหมาเหมือนกันนี่แหละครับผมค่าคัน60ตอนนี้เขาเป็นโปรโมชั่นครับเดือนนี้ ค่าคัน60 2 คัน 100ครับ ก็มีนานามาลงกันอยู่นะครับผม แต่ส่วนมากก็จะมาลงเป็นบ่อเหมานี่แหละครับ โอเคครับนานะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับเราก็ลงเบ็ดไปแล้วครับผม1 คัน โอเคครับ มาแล้วครับนะ รถถัง แต้มแรกของเราโหรอกันนานเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีสักโลกว่า2 โลได้ครับผม ก็ยังดีนะครับที่ยังมา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับนั่นนะ แต้มนี้สวยเลยครับไม่ได้เปิดกล้องเลยนะ ดูผลงานเอาแล้วกัน <laughs> เปิดไม่ทันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปครับ ครับนะทริปนี้ของเราก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็วันนี้ค่อนข้างเงียบมากๆ ก็ น้อยคนครับที่ได้ ก็เท่าที่เห็นนี่ก็มี ได้กัน 2-3 คนครับ ก็คนละตัว2ตัว3ตัวอะไรเงี้ย กินไม่จัดครับวันนี้ ถือว่าค่อนข้างเงียบเลย 80% ไม่ได้ปลากันเลยครับ ผมก็ได้มา 2-3 แต้มครับ พอ รอดแห้วครับผม ก็วันนี้ก็สู้กันสุดจริงๆครับ นี่ก็ได้เวลาจะกลับบ้านละ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับนั่นนะ นี่นะครับนั่นนะผลงานของเรา เดี๋ยวครับ จะเอาให้ดู ก็ได้ยี่สกไซส์สวยนะครับผม2แต้มแล้วก็สวายแต้มหนึ่งครับผม ก็วันนี้ก็สู้สุดฤทธิ์แล้วครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวด้วยนะครับผม โอเคครับทริปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ